สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เย็นๆนะครับเนาะ หกโมงทุ่มหนึ่งนะครับเนาะ ก็วันนี้จะวางแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับเนาะ คลิปแรกของงวดวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ ปี หกเจ็ด คลิปแรกก็เป็นคลิปของเซียนทวีนะครับเนาะ เมื่อคืน เซียนทวีให้แนวทางมาแล้วนะครับเนาะ จริงๆเซียนทวีเป็นคนที่ให้แนวทางเร็วมากนะครับ หวยออกปุ๊บ มาจะไม่ถึง สามสี่ทุ่มนะครับ แนวทางให้มาแล้วนะครับเนาะ เพียงแต่ที่ลงช้าที่ผ่านมาก็คือหมายถึงหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับ เวลาไม่ตรงกันนะครับเนาะ <laughs> เซียนทวีเซียนทวีไม่ว่างมั่ง บางทีว่าแกว่าง ผมไม่ว่างนะครับ สลับกันไป วันนี้มีเวลาว่างนะครับเนาะ ก็ ผมก็พาน้องนนท์ไปเตะบอลเพิ่งมานะครับเนาะ ก็ พอดีติดต่อเซียนทวีได้ก็ ลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ มี เอฟ ซี ติดต่อมาหลายคนนะครับเนาะ ว่ารออยู่รออยู่ประมาณนี้ ก็เกินดูผลงานงวดที่แล้วนะครับของเซียนทวีสุดยอดมากนะครับเนาะ แม่นจริงๆครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยครับงวดที่แล้วเลขตารางหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามนะครับ เข้าหกสองสองหก ตัวเน้นเลยนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดล่างนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเซียนทวี แสนแตกเลยนะครับเนาะแสนแตกเลยไลน์ไปถามส่วนตัวเลยครับเนาะว่าแสนแตกเลย ก็ดีใจด้วยกับเซียนทวีนะครับเนาะงวดที่แล้วเซียนทวีก็ถูกนะครับแต่ถูกชุดเต็มของเขานะครับเนาะ ชุดที่ตัดให้เซียนให้ให้ เอฟ ซี ไม่เข้านะครับเนาะ จับมาไม่ถูกนะครับพูดง่ายๆแต่ชุดเต็มเซียนทวีถูกนะครับเนาะเซียนทวีถูกเลขแทบทุกงวดนะครับเนาะ แต่ในชุดเต็มนะครับเนาะชุดเต็ม ชุดนี้ชุดเด็ดเลยนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่อง ก็ ขอแนวทางเซียนทวี ให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะขอสักครู่นะครับ ฮัลโหลครับ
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 ครับผม
โอ้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ดีใจเสียทีไหมเด้อ
ครับผม
เป็นไงมานว่าได้รับเป็นไง
แสนครับแสนไปปลาย
เออแสนไปปลายเออ
เอ้ยแสนต้นต้นๆเมื่อแสนไปปลายแสนต้นต้น
อืมดีแล้วครับได้ทุกงวดงวดก้อนก็ได้เนาะ
ครับผม
งวดศูนย์สามก็ได้
ครับ
งวดนี้ก็ได้ ทั้งบนทั้งล่างเลยแม่นแห้งสุดยอดเลย
ครับ ครับผม เอฟ ซี ก็ติดด้วยน้ำยอกงวดเนี่ย
ผู้ใดตามเซียนทวี
ปฏิบัติมา
ผู้เซียนตามเซียนทวีก็สิได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอกเห็นคนไลน์มาขอเติมๆอยู่ไอ้คอมเมนต์มาถามเติมๆอยู่ว่าจังใด
เนาะ อืม
อืม มาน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 งวดนี้มานอีกเสียดายบ่ได้สามตัวเนาะเสียดาย
ครับผม ครับผม
ขันบ่มาหามเนี่ย
สามตัวเสียดายอยู่ สองเอ้ยเจ็ดสองหก
ครับถ้าบ่ไปเรียกหามนี่สุดยอดเนาะถ้าบ่เรียกหามนี่
แม่นอยู่ครับผม
ถ้าหามถ้าเบิ่นก็ลำบากบ่ตะไผละไป
เออ
ผมผมคนหนึงบ่มักเลขหามเซียนเบิ่นคือกันบ่ค่อยมัก
ครับ ครับผม
ลงไปก็ลงไปซื่อๆน่ะลงไปแบบที่บ่มักลงก็เลย
เออ
โอ้ครับพองวดนี้ให้แนวทางให้ เอฟ ซี นะครับเรื่องงวดนี้รวยๆอีก
ครับผม
ครับ
อ่าในตารางมี เก้าศูนย์หนึ่งครับ
เก้าศูนย์หนึ่ง
สี่ห้าหกครับ
สี่ห้าหก
ครับผม เด่นบนล่างครับหกเด่นหกรองเก้าครับ
เด่นหกรองเก้าครับผม
ครับผม
จับคู่
จับคู่สองตัวมีหกชุดครับ
ครับ
หกสี่
หกสี่
หกศูนย์
หกศูนย์
หกเก้าครับ
หกเก้า
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่เก้า
สี่เก้า
เก้าศูนย์ครับ
เก้าศูนย์
ครับผมสองตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
ครับผม
เน้นหกสี่
หืม
เน้นหกสี่
อ๋อเน้นหกสี่อ๋อครับเน้นหกสี่
หกสี่หกศูนย์
หกสี่หกศูนย์
หกเก้าครับ
หกเก้าอ๋อสามหางเนาะครับเนาะหกสี่หกศูนย์หกเก้าครับผม
ครับผม ครับ
ชุดสามตัวบ่เนี่ย
สามตัวมีหกชุดครับ
ครับ
ห้าหกเก้าครับ
ห้าหกเก้า
หกศูนย์เก้าครับ
หกศูนย์เก้า
ห้าสี่เก้าครับ
ห้าสี่เก้า
สี่หกเก้าครับ
สี่หกเก้า
สี่ศูนย์เก้าครับ
สี่ศูนย์เก้า
สี่หกศูนย์ครับ
สี่หกศูนย์
ครับผม
ครับ
สามตัวเน้นอยู่สามชุดครับเน้นหกศูนย์เก้าครับ
เน้น ครับ
ห้าสี่เก้าครับ
ห้าสี่เก้า
สี่หกเก้าครับ
สี่หกเก้าสามชุดนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
โอ้เลขงามแฮงเลขนี่มันจิเดินมาแบบคล้ายๆเขาเอิ้นหยังก็เซียนเป็นเป็นหยังก็เหรอมาต่อเนื่องไหมเขาเอิ้นหยังขันเจ็ดมากกับเจ็ดศูนย์มากกับศูนย์ไหมเขาเอิ้นหยัง
งานนะ <laughs> จาน
บัดนี้หกกับหกมาหลายเห็นไหมเนาะ
เออครับ
ตะกี้เห็นเก้ามาบัดนี้เก้าสีพักๆบัดนี้เป็นหกหกหกกับไอ้หกกับเก้ากับสามเนาะก่อนหน้านั้นเนาะ
ครับครับ
อันนี้หกมาเดี๋ยวทวนเลขแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ
ครับผม
เลขตารางเก้าศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก
ครับ
บนล่างเด่นเก้าล่องหกนะครับเนาะ
ครับผม
จับคู่หกสี่หกศูนย์หกเก้าเป็นตัวเน้นเลย
ครับผม
แล้วก็ชุดร่องก็สี่ศูนย์สี่เก้าเก้าศูนย์
ครับ
แล้วก็ชุดสามตัวมีห้าหกเก้าหกศูนย์เก้าห้าสี่เก้า
ครับ
แล้วก็สี่หกเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่หกศูนย์
ครับผม
ครับชุดสามตัวเน้นก็มีหกศูนย์เก้าห้าสี่เก้าสี่หกเก้านะครับเนาะ
ครับ
เอาละงวดนี้รุ่นสามตัวแตกเข้า
ครับผม
เลขงามมาอีกเลยนะศูนย์หกอยู่เนาะมาอีกมา
มาอยู่มา
<laughs> มาไหนมาดีมาเนี่ยงวดงวดก่อนมาหลักร้อยมานี่มาตั้งสามตัวเลยเอ้ยมาตั้งสองตัวเลย
ครับผม
<laughs> โอเคครับมีหยังฝาก เอฟ ซี ป่ะครับ
ครับผม ทางวันนี้มั่นใจคือเก่าครับ
อืม
ตามอันเนี้ยถ้าว่าถูกใจที่จับในตารางครับผม
ก็จับกันเองเลยเนาะครับเนาะถ้าบ่สมัครที่จับให้แม่นบ่
ครับผม ครับผม
อืมครับ เอฟ ซี ละไล่มากก็มีคอมเมนต์ขอก็ไล่
อืม
อืมงวดนี้นะครับงวดนี้แหละเต็มๆเลยบัดนี้
ครับผม
อืมเลขงามในเส้นผมก็มักนำอยู่หกศูนย์นี่ผมก็มักหกศูนย์นี่ก็ฮัลโหลเซียน
ฮัลโหลครับผมได้ยินไหมครับ
อืมงวดนี้แหละเอาขึ้นบางคนว่าหันเสียเที่ยวเอ้ยเสียหัว <laughs> วันนี้เอาขึ้น
<laughs> เอาขึ้นเอาขึ้นก่อนเนี่ย
อืมบางหัน
ทบต้นทบดอก
มักเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้ากับกับเก้าห้าไม่ลายไหม
<laughs> ครับ
หกไอ้เจ็ดเจ็ดสองกับตัวกันก็ซื้อไว้อยู่ซื้อบ่หลายมันไปออกหกสองบัดที่นี่อืมบ่ไหววันนี้เอาขึ้นเอาขึ้นเสียหลักก็ขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ครับ ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางเซียนทวีนะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งเมษายนปีหกเจ็ดนะครับเที่ยวนี้ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะแนวทางเซียนทวีเห็นและขอมาหลายคนนะครับเนาะเที่ยวนี้วันที่หนึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับเที่ยวนี้หนึ่งเมษายนตรงกับวันจันทร์ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะแนวทางเซียนทวีแม่นมากๆนะครับเนาะแม่นจริงๆเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยวันนี้ขอให้เข้าต่อเนื่องนะครับใครถูกใครติดตามแนวทางเซียนทวีก็ถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะออกวันจันทร์เลขตัวไหนใครมีอะไรดีๆก็จัดไปเลยครับเนาะวันนี้ขอให้สามตัวแตกเลยนะครับวันนี้ให้ทุกคนเฮงๆรวยๆก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ